สวัสดีครับวันนี้เป็นตอนจบของสไลด์งานแต่งสวยๆ ตอนที่ 4 ตอนที่ 3 เราทำสไลด์ที่ 2 เสร็จไป ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่ 2 สไลด์ คิดว่าสไลด์ 3 4 5 6 7 8 คงไปทำต่อกันได้ คล้ายๆกับตอนที่เอาสไลด์ 1 มาทำเป็นสไลด์ 2 ก่อนจะไปตอนจบก็คือ Color Correction เราขอไปปรับอีกเล็กน้อย กลับไปที่ Pre Slide จะเห็นว่า Text สีมันจะเหมือนกับ Footage เราสามารถเปลี่ยนสีได้โดยใช้ Fill มาย้อมไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Fill เอา Fill เข้ามาย้อมได้เลย เลือกสีจิ้มสี ให้มัน match กับ Footage นี่ผมจิ้มเลย ตุ๊บเข้าไป แล้วก็จัดตำแหน่งได้นะครับ ในการที่เราทำแต่ละสไลด์ เวลาเราปรับแต่งได้ตลอด ดับเบิลคลิกเข้าไปใน Text พับก่อน แล้วมาเพิ่มสเกลคู่ล่างกด S คลิกออกมาและปรับเป็น 125 ยืด ตัวนี้ก็เช่นกัน 125 ยืดให้มันใกล้เคียงกัน สวยงาม ปิดได้เลย ลองกลับไปดู ตัวนี้ก็ปิดได้ นี่ครับ มันก็จะสวยงาม อีกตัวหนึ่งผมรู้สึกว่าเจ้า Scratch มันจะชัดไปหน่อย ไปที่หน้าต่างโปรเจกต์ครับ ไปหา Composition Scratch ตัวนี้ครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลย ลากคลุมทั้งหมด กดที่ปรับ Opacity เหลือ 70 ก็พอ ปิดแล้วกลับไปดู ดีขึ้น ปรับ Fit จากนั้นก็ลุยเลยครับ ไปที่ New Composition ตั้งชื่อเป็น Slideshow เซตเวลาไว้ 16 วินาทีก็พอ เพราะจะทำให้ดูแค่ 2 สไลด์ คลิกโอเค เอาสไลด์ 2 และสไลด์ 1 เข้ามาใส่ เรามี mark อยู่แล้ว เราก็ offset ตาม mark ได้เลย ประมาณนี้ แล้วลองดู นี่ครับ เรามีทำ color correction ให้ดูได้ 2 footage ทีนี้ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะสว่างไปนิดนึง เรากลับไปที่ Media 2 ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา เราสามารถปรับเบื้องต้นก่อนได้ในแต่ละ footage ตัวนี้จะใช้ Curve หรือ Exposure ก็ได้ ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Exposure เราเอา Exposure มาลดมันหน่อย นี่ฮะ Color Correction Exposure ใส่ตรงๆเข้าไปเลย แล้วปรับ Exposure -0.5 ก็ได้ -0.5 สักเล็กน้อยปิดก่อนได้ ก็จะเป็นแบบนี้กลับไปที่ slide show อ่ะมันไม่แตกต่างกันมากแล้วระหว่างตัว 1 กับตัว 2 คราวนี้ก็ลุยเลย กด Ctrl Alternate Y เป็นคีย์ลัดในการเพิ่ม Adjustment Layer ขึ้นมาแล้วนี่ครับ Enter เข้าไปเปลี่ยนชื่อครับ Color Correction ตัวแรกที่จะปรับ Color Correction ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Tri TRI เราใช้ 3 โทน หรือว่า Tritone ตัวนี้ใส่เข้าไป ฟุบ เราคงไม่ย้อมทั้ง 100% ปรับ Blend with Original สัก 75 ฟุบเข้าไป ลองดูเปรียบเทียบกับอีกตัวหนึ่งประมาณนี้ ตัวที่ 2 ไปเอา Vibrance มา Y B R โอเค ตัวนี้ครับ Color Correction Vibrance อัพความอิ่มของสีขึ้นมาหน่อย ปรับ Vibrance 60 Saturation 15 ปุ๊บ นี่ ไปเอา Curve มาเพิ่มครับ พิมพ์คำว่า Curve ใช้ Color Correction Curve โดยพับก่อน พวกนี้เรียบร้อยแล้ว ทำ Fade Film RGB ก็ยกโทน Shadow ขึ้นหน่อย ส่วน Red ปล่อยไว้มา Green Green ก็ Fade Film ด้านบนด้านไฮไลท์ ด้านล่างนิดหนึ่ง Shadow นิดเดียว Blue Blue ก็ไฮไลท์ลดลงหน่อย ส่วน Shadow ก็ยกขึ้น Fade Film ประมาณนี้ ลองปิดตาดูปึ๊บปึ๊บ ดูอีกตัวหนึ่งเอาละพับ จากนั้นก็จะเป็น glow ไปเอา glow เข้ามา glow Stylize Glow นี่ครับ เอา glow เข้ามาใส่ glow ต้องดูตัวนี้ฟุบตัวแรกปรับ glow operation เป็นสกรีนก่อน ฟุบ threshold 70% glow radius 30% intensity เหลือ 0.3 ประมาณนี้ ลองปิดตา adjustment เลยก็ได้ เปรียบเทียบ ปุ๊บ ปุ๊บ พับ ตัวถัดไปก็ไปเอา sharp SHAR blur and sharp ใช้ sharp เข้าไปใส่ ตัวนี้ปรับ sharp amount สัก 10 แล้วกัน แล้วก็เอา unsharp mask เข้ามาอีกตัวหนึ่ง amount 20 ประมาณนี้ในเบื้องต้น ลองดู ฟุบก็เรียบร้อย จากนั้นกด Ctrl Y เพิ่ม Solid Layer ตั้งชื่อเป็น Vignette Make to Comp Size คลิกโอเค Vignette ก็ไปที่ Ellipse Tool Double Click สร้าง Mask ขึ้นมา ทำเป็น Inverse ปรับ Mask Feather สัก 300 แล้วไปเอา Curve เข้ามาใส่ Curve C U R V นี้ฮะ Color Correction โดยมาปรับ Curve ตามนี้ฮะ ลดลง โทนไฮไลท์ แล้วก็โทน mid tone ก็เช่นกัน กดที่ opacity เหลือ 15% ก็พอ นี่ลองปิดตาดู นิดหน่อย คลิกกด Ctrl D เปลี่ยนชื่อเป็น Vignette Blur Enter ออกมากด T ปรับ opacity กลับเป็น100ก่อน จากนั้นมาติ๊กทำเป็น adjustment layer ตรงนี้ครับ นี่นะปุ๊บเข้าไป การทำ adjustment layer จะเห็นว่ามี2 vignette vignette แรกเนี่ยแค่เอา solid layer สีดำเป็นสีดำๆตะคุ่มตะคุ่มมาบังด้านหน้าไว้ แต่ adjustment layer เนี่ยเราปรับทั้งหมดเลย ตัวที่อยู่ด้านล่างทุก layer เราปรับโดยเป็น adjustment layer ใช้ curve เช่นกัน กลับไปที่ control panel ไป reset ก่อน แล้วก็ปรับ curve ตามนี้ครับ สักประมาณนี้ ทีนี้ก็ลด opacity ลงสัก 85 เอาละลองปิดตาดู นี่ มันค่อยๆประณีตเข้าไป จากนั้นไปทำ Light Leak กด Ctrl Y ตั้งชื่อเป็น Light Leak Make Comp Size คลิกโอเค ไปเอา Fractal Noise มาทำ FRAC ใช้ Fractal Noise มาทำเองเลยสำหรับ Light Leak ใส่เข้าไปปุ๊บ ปรับ Contrast สักประมาณ 250 Brightness ติดลบสัก 85 ปรับ Complexity เหลือ 1 เปิด Transform เพิ่มสเกลเป็น 2,000 เล็กน้อยประมาณนี้ พับทำ Expression ที่ Evolution กด Alternate Click Stopwatch พิมพ์คำว่า time คูณ 220 แล้วกัน แต่แถวนี้ฮะ 200 ถึง 250 ประมาณนี้ นี่คือ time พับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ นิดหน่อย ทีนี้ย้อมสีครับ ไปที่ Effect and Preset พิมพ์คำว่า Hue เอา Hue and Saturation เข้ามาใส่ คือตัวนี้ ย้อมสี ก็ต้องปรับ Colorize Saturation ก็เป็น 75 ส่วน Lightness เป็น 1 ซึ่งตัว Colorize Hue 0 องศาเนี่ยมันจะเป็นสีแดง ตัวแรกเราใช้สีแดง แล้วก็เอา Gaussian Blur มา ใส่ Gaussian Blur ไปเล็กน้อย ปุ๊บ สัก 35 แล้วก็ติ๊ก Repeat Edge Pixel ด้วย กดที่ ปรับ Opacity เหลือ 45% แล้ว Blending Mode เป็น Screen ฟุบ เราก็จะได้เป็น Light Leak สวยๆ อีกตัวหนึ่งโซโล่ดูก่อน นี่นะฮะ นี่ Light Leak คลิกกด Ctrl D แล้วมาหมุนเป็นสีฟ้าหรือสีม่วงก็ได้ แถวแถว 200 กว่าองศา ตรง Colorize Hue ลองเลือกดูแถวๆเนี้ย200 กว่าๆจะเอาฟ้าหรือม่วงก็ตามใจชอบ ทีนี้มันจะทับกันอยู่กับสีด้านล่าง เราก็ไปปรับตรง Evolution Option ตรง Random Seed อีกเช่นเคย ปรับเลยมันจะได้ไม่ทับกัน ลองเลื่อนดูครับ เราไม่ต้องการให้มันทับกัน ค่อยแวบแวบมาคนละทีสลับกันแบบนี้ ก็โอเค สวยงาม กดที่ตัวนี้ปรับ opacity เป็น 55 แล้วกัน เรียบร้อย unsolo ฟุบฟุบลองดูเครื่องเริ่มช้าแล้ว นี่ เริ่มสวยหรือยัง เอาละจากนั้นก็คลิกออกมากด Ctrl Y ตั้งชื่อเป็น Fade In เอามาเป็นตอนปิดกับตอนเปิด สักหน่อย กดที่ไปยืนอยู่แถวเฟรมที่ 5 คลิก Stop Watch Opacity กด Shift Page Down อีก 2 ที เลื่อนไปเฟรมที่ 20 ปรับ Opacity เป็น 0 กด Alternate Rolling ตัด นั่นก็คือตอนเริ่มเราไม่อยากเห็น Light Leak ค่อยให้มีตัวนี้โผล่เข้ามาก่อนแล้ว Light Leak ค่อยปรากฏนะครับนี่สักประมาณนี้ แล้วมาคลิก Keyframe หน้าคลิกขวาทำเป็น Ease Out ประมาณนี้ ส่วนตอนจบก็เช่นกันนะฮะ สามารถ Copy แล้วก็ไปทำคล้ายๆกัน แต่ว่าสลับ Keyframe กัน ตอนนี้ผมจะทำให้ดูเฉพาะช่วง Fade In เฉยๆ นี่ ยังไม่อยากให้มี light leak ค่อยๆมี light leak ปรากฏออกมาสักประมาณนี้ ภาพ ตัวถัดไปกด Ctrl Alternate Y เพิ่ม Adjustment Layer ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว Enter เข้าไป เปลี่ยนชื่อเป็น Tint Border Enter ออกมาแล้วไปเอา Tint ที่หน้าต่าง Effect and Preset เข้ามาใส่ Tint เอา Tint ใส่เข้าไป ฟุบ แล้วก็ Gaussian Blur ด้วย เอา Gaussian Blur ใส่เข้าไป มายืนให้เหมาะๆก่อนยืนแถวนี้ ได้เห็นชัดๆ ไปติ๊ก Repeat Edge Pixel แล้วเพิ่ม Blurriness เป็น 12 จากนั้นก็ซูมถอยออกมาไปที่ Pen Tool ทำการ mark เลยครับ เริ่มจากมุมนี้ก่อน ตุ๊บ สร้างแขนขึ้นมา ตรงนี้ ตุ๊บ ยืดแขนมา มุมนี้ ตุ๊บ ยืดมา จุดกลาง ริมนอก ชิดๆ แล้วก็ยืดแขนมา มุม ปุ๊บ ริมนอก ตุ๊บ ยืดแขนมา ต่อตรงมุม ยืดมา แล้วริมนอกตรงกลาง ยืดไป จบณตรงนี้ กด V เปลี่ยนหัวเคอร์เซอร์ กด M ปรับเป็น Inverse กด F เปิด Mask Feather สัก 250 พอ แล้วกลับไปเปลี่ยน Mask Feather ตรงนี้หน่อยครับ ตรง Vignette Blur กด F ปรับ Mask Feather เป็น 450 ปุ๊บ ลองเลื่อนเข้าไปดู ปิดดู ก็จะประมาณนี้ ลองปิดตาดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ งานมันก็จะประณีตขึ้นอีกหน่อย ลองเลื่อนดูนะครับ ฟุบ เริ่มสวย ปึ๊บ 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 อ่ะ ทีนี้มาอีกตัวหนึ่ง คลิกที่ Color Correction กด Ctrl D Copy มาอีกตัวหนึ่ง เอาไปไว้บนสุด แล้ว Enter เข้าไปเปลี่ยนชื่อเป็น Color Effect Color FX Enter ออกมา ไปที่หน้าต่าง Effect Control Panel คลิกกด Ctrl A Delete ออกให้หมดก่อน เราจะมาเริ่มกันที่ Gaussian Blur ไปที่หน้าต่าง Effect and Preset พิมพ์คำว่า Gaussian Blur เอา Gaussian Blur เข้ามาใส่ ปรับ Blurriness 0.3 ตัวถัดไปเอา Sharp มา Sharp ใส่เข้าไป ปรับ Sharp Amount 20 ตามด้วย Unsharp Mask Unsharp Mask Amount 10 นี่ เริ่มเป็นประกาย ทีนี้พอเป็นประกายแล้ว สีมันจืดไปนิดหนึ่งไปเอา Vibrance มา VIBR เอา Vibrance เข้ามาเพิ่มสักเท่าไหร่ดี 60 แล้วกัน Vibrance Saturation สัก 7 ฟุบ นี่ เริ่มเป็นประกายสวยงาม เอาละตัวสุดท้ายก็เอา noise มา พิมพ์คำว่า noise ใช้ noise ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป ติ๊ก use color noise ออก ปรับ amount of noise 3% ทีนี้ก็สวยงามเลย แจ่มแมวเลย เห็นไหมครับ ทำ color correction แบบประณีตประณีต เดี๋ยว preview เสร็จแล้วกลับมาดูกันครับ นี่ครับ หลังจาก preview เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้ ฟุบฟุบ นี่ สวยงาม ก็ประมาณนี้ อ้าว อีกทีหนึ่งปึ๊บ ฟุบโอเค เนื่องจากยังพอมีเวลา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสักสไลด์หนึ่งก็ได้ กลับไปที่ Project Panel จะทำสไลด์ 3 เป็นแนวตั้งจากล่างขึ้นบน ผมขอเลือก Media 1 กด Ctrl ค้างไว้เลือก Media Cartoon 1 Pre Slide 1 สไลด์ 1 แล้วก็ Stroke and Glow 1 กด Ctrl D Copy มา แล้วไปตามหา Text 2 Text 2 มันไปหลบอยู่ที่ไหนเอ่ย อ๋อ Text 2 อยู่นี่ คลิก กด Ctrl D กลายเป็น Text 3 ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมา Text 3 สไลด์ 3 Stroke Glow 3 Pre Slide 3 สไลด์ 3 Media 3 Media Cartoon 3 ที่เราเพิ่งก๊อปขึ้นมา แล้วไปเริ่มที่ Media 3 ไปเอา Media ตัวใหม่เข้ามา ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน ใส่เข้าไปปุ๊บ เช็คสเกลโอเค เรียบร้อยผ่านปิดเลย แล้วไปที่ Media Cartoon ลากคลุม Media 1 กด Alternate ค้างไว้ ปิดได้ แล้วไปเอา Media 3 กด Alternate ค้างไว้เอา Media 3 เข้ามาทับปุ๊บ ปิด Media Cartoon 3 ตอนนี้อยู่ที่ Pre Slide 3 ลากคลุม media cartoon 1 กด Alternate ค้างไว้ไปเอา media cartoon 3 เข้ามาทับ ตุ๊บเข้าไป คลิกที่ Text 1 แล้วไปเอา Text 3 มาทับ กด Alternate ค้างไว้ เอา Text 3 มาทับ ตุ๊บเข้าไป ไปที่ Control กด U แล้วมาไล่เช็คกัน จากจุดเริ่มต้นนี่นะครับ จุดเริ่มต้นก็ต้องให้มาจากด้านล่าง ลากคลุม delete มาจากด้านล่างก็จะเป็น Y position ลองเลื่อนดู โอเค ปรับเป็นติดลบ540 ฟุบแล้ว X rotation ลองปรับเอียงดู ถูกต้องแล้วลบ2องศา ประมาณนี้ เลื่อนมาดู ลากคลุม คลิกขวา Keyframe Velocity Incoming 75 Outgoing 50 โอเค ลากคลุม คลิกขวา Keyframe Velocity Incoming 75 Outgoing 50 คลิกโอเค ลองเช็คกราฟดูก็ได้ฟุบคลิกออกมาก่อน นี่ปึ๊บปึ๊บ โอเค รูปกราฟถูกต้อง ปิดกราฟ ขาออก ขาออกก็ให้ออกไปทางด้านขวา ลากคลุม keyframe delete ออกไป ทางด้านขวาต้องเป็น x position ด้านขวาน่าจะเป็นลบ960 y rotation ลองเอียงดู ผิดแล้วก็ต้องเป็น 4 องศา เอาละคราวนี้ก็ลากคลุม keyframe เช่นเดิมคู่เดียว คลิกขวา keyframe velocity 75 50 โอเค คู่นี้ คลิกขวา keyframe velocity 75 50 คลิกโอเคลองเปิดกราฟเช็คดู โอเค ถูกต้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถูกไหม ทำไมตัวนี้มันแปลกๆครับลองดูใหม่ เลือก 2 ตัวเลย แล้วเปิดกราฟดู โอเค ทับกันสนิทดี ปิดกราฟ ลองเลื่อนมาดู เอาละ ไปที่สไลด์ 3 พับ ปิดเสียง คลิกที่ pre สไลด์ 1 นะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วไปเอา pre สไลด์ 3 เข้ามาทับ ตุ๊บเข้าไป เลื่อนดู นี่ ก็จะได้เป็นแบบนี้ จากนั้นมาที่ตัวล่างครับโซโล่เลย เปิดเข้าไปดู เปิด Contents เปิดเข้าไปของเดิมเรามีตัวนี้อยู่แล้ว กด U เลย กด U เสร็จเลื่อนมาด้านหน้าของ Keyframe ตอนนี้ก็คือคู่นี้นะครับ ปรับเป็นค่า 1080 ฟุบ นั่นก็คือให้มาเริ่มจากด้านล่าง อ้าว คลิก อ้าว ตอนนี้มายืนอยู่คู่นี้ก็ต้องเป็น 1080 Enter ออกมา คลิกมายืนอยู่ Keyframe นี้ ปุ๊บ 1080 Enter ออกมา เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เลื่อนจากบนไป จากนั้นพับแล้วเปิด Content คลิกที่ Rectangle มายืนอยู่จุดเริ่มต้น กด Ctrl C เก็บค่าไว้ในคลิปบอร์ด และมาคลิกที่ Layer นี้ครับ กด Ctrl V เปิดดู พับตัวนี้ก่อน นี่ฮะ ตัวที่เราเพิ่งก๊อปมา ดังนั้นไปปิดตาตัวบนหรือ delete ตัวบนออกก็ได้นะครับ อาจจะเร็วหน่อย อาจจะงงๆ แต่ไม่ต้องงง ลองดู ปุ๊บ ก็จะประมาณนี้ เลื่อนจากด้านล่างขึ้นบน แต่ทีนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Stroke and Glow เราไปที่ Stroke and Glow 3 ก่อน เพราะเรามีค่าอยู่ในคลิปบอร์ด เลื่อนมาจุดเริ่มต้น Unsolo ลากคลุม กด Ctrl V เปิดเข้าไป เราก็จะเห็นที่ Contents นี่ เราก๊อปตัวนี้เข้ามา ดังนั้นไป delete หรือปิดตาตัวบนก็ได้ อีกตัวหนึ่งปิดตาตัวบน ก็เรียบร้อย Stroke and Glow 3 กลับไปที่สไลด์ 3 คลิก Stroke and Glow 1 กด Alternate ค้างไว้ไปที่ Project Control Panel ไปเอาตัวนี้มา กด Alternate ค้างไว้ทับเลย ตุ๊บ เอาล่ะ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมฮะ เราก็จะได้นี่ตัวที่ 3 ก็เรียบร้อย กลับไปที่ Slide Show ไปเพิ่มเวลาให้เขาหน่อย คลิกขวา Composition Setting เพิ่มเวลาจาก 16 บวกไปอีก 7 ก็เป็น 23.00 Enter ยืดมาเวลา กดชิปค้างไว้แล้วเลือกพวกนี้ด้วย กด Ctrl เลือกตัวนี้ออกไป แล้วก็ยืดให้เต็ม จากนั้นก็เลื่อนเข้ามา มายืดตัวนี้ด้วย ฟุบเข้าไป แล้วไปเอาสไลด์ 3 เข้ามา ปุ๊บ เอามาไว้เหนือสไลด์ 2 Offset เลย ปุ๊บ ทีนี้ก็ลองเข้าไปดู ปุ๊บ มาแล้วจากด้านล่างเห็นไหมฮะ สวยเลยเนี่ย Color Correction เสร็จนี่ ปุ๊บ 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 สวยงามมาก ก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยเอาไปทำต่อกันได้ เดี๋ยวในคลาสเราก็จะมีโปรเจกต์ไฟล์ติดไปด้วย เอาละครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับซีรีส์ชุดนี้สวยงามมาก สไลด์งานแต่ง ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ